หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ สามสิบแปด โอ ความสุขหนอ จากแคว้นสักยะ พระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จเข้าสู่ภาคเหนือของแคว้นโกศล แวดล้อมด้วยพระภิกษุโดยเสด็จติดตามพระองค์เป็นจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบรูป รวมทั้งเหล่ากุลบุตรจากตระกูลสูงศักดิ์เป็นจำนวนหลายคน คณะจาริกได้แวะพักณอุทยานใกล้กรุงอนุปิยะ ซึ่งเป็นถิ่นของชาวมัลละ พระสารีบุตรมหาเถระ พระกาลุทายี พระนันทะ และสามเณรราหุล ได้โดยเสด็จตามพระพุทธเจ้าในการจาริกครั้งนี้ด้วย หลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จจากกรุงกบิลพัสไม่ทันถึงเดือน เจ้าชายแห่งสักยะตระกูลสองพระองค์ ได้ตัดสินพระทัยจะออกผนวดเป็นพระภิกษุ เจ้าชายทั้งสองมีพระนามว่ามหานามะ และอนุรุทธะ ตระกูลของเจ้าชายทั้งสองมีพระตำหนักสามฤดู เจ้าชายมหานามะมีพระประสงค์ที่จะดำเนินรอยตามพระสหายของพระองค์ที่ออกบวชไปแล้ว แต่เมื่อทรงทราบว่า พระอนุชาของพระองค์มีพระดำริคล้ายคลึงกัน พระองค์จึงทรงเปลี่ยนพระทัย ในตระกูลของพระองค์มีทายาทเพียงสองพระองค์ ทรงรู้สึกสลดพระทัย หากทายาททั้งสองจะบวชเป็นพระกันหมด ดังนั้น เจ้าชายมหานามะจึงทรงยินยอมตามความปรารถนาของพระอนุชา โดยเปิดโอกาสอันมีค่าให้เจ้าชายอนุรุทธะทูลขอบวชก่อน แต่เมื่อเจ้าชายอนุรุทธะทูลขอพระอนุญาตจากพระมารดา กลับทรงถูกทักท้วง ลูกทั้งสองเป็นความสุขอย่างเดียวของแม่ในชีวิตนี้ หากลูกบวชเป็นพระ แม่มิอาจทนทานได้ เจ้าชายอนุรุทธะทรงบอกพระมารดาให้คำนึงถึงกุลบุตรอื่นๆในราชตระกูล ซึ่งทรงออกผนวดไปแล้ว ทรงบอกแก่นางว่าการปฏิบัติธรรมสามารถนำความสงบและความสุขมาให้ ไม่เฉพาะแก่ผู้บวชเป็นพระเท่านั้น หากแก่ครอบครัวและสังคมด้วย เนื่องจากเจ้าชายอนุรุทธะได้ทรงสดับพระธรรมเทศนาหลายครั้งหลายคราที่พระพุทธองค์ทรงแสดงณนิโคธาราม พระองค์จึงทรงสามารถแสดงคำสอนเหล่านั้นแก่พระมารดาอย่างคล่องแคล่ว ในที่สุดพระมารดาทรงรับสั่งว่า เอาละ แม่จะยอมให้ลูกบวช แต่มีข้อแม้ว่าเจ้าชายภัททิยะ พระสหายรักของลูกต้องออกบวชด้วย พระนางทรงเชื่อแน่ว่าเจ้าชายภัททิยะจะไม่ทรงตัดสินพระทัยบวช เพราะเหตุที่ทรงเป็นสมาชิกแห่งราชตระกูล และดำรงตำแหน่งอันสูงส่ง ภารกิจอันใหญ่หลวง และเกียรติยศชื่อเสียงของพระองค์ ย่อมทำให้ยากยิ่งที่พระองค์จะทรงสละออกมาใช้ชีวิตสมถะอย่างพระสงฆ์ แต่เจ้าชายอนุรุทธะมิทรงรอช้า เสด็จไปหาพระสหายของพระองค์ในทันที เจ้าชายภัททิยะทรงเป็นเจ้าปกครองมณฑลทางภาคเหนือ ทรงมีกำลังทหารมากมายภายใต้การบังคับบัญชา แม้แต่พระตำหนักของพระองค์ก็ยังมีทหารถืออาวุธประจำยามทั้งกลางวันและกลางคืน ตลอดทั้งวัน พระตำหนักของพระองค์คลาคล่ำไปด้วยเหล่าพระอคันตุกะผู้สูงศักดิ์ แวะเวียนไปมามิได้ขาด เจ้าชายภัททิยะทรงต้อนรับเจ้าชายอนุรุทธะในฐานะพระอคันตุกะผู้ทรงเกียรติ เจ้าชายอนุรุทธะทรงบอกพระสหายว่า หม่อมฉันต้องการสละชีวิตครองเรือน ออกบวชภายใต้การนำของพระพุทธเจ้า แต่หม่อมฉันทำไม่ได้ และท่านนี่แหละ เป็นเหตุที่ทำให้หม่อมฉันออกบวชไม่ได้ เจ้าชายภัททิยะทรงพระสวน หมายความว่ากระไร หม่อมฉันจะขัดขวางมิให้ท่านออกบวชได้อย่างไร ทำไมหรือ หม่อมฉันจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะช่วยให้ท่านสมความปรารถนา เจ้าชายอนุรุทธะทรงอธิบายความยุ่งยากของพระองค์ ทรงสรุปว่า ท่านเพิ่งบอกเมื่อครู่นี้เองว่า จะทำทุกอย่างที่สามารถทำได้ เพื่อช่วยให้หม่อมฉันได้ออกบวช แต่หนทางเดียวที่ท่านจะช่วยได้คือ ท่านต้องออกบวชเป็นพระภิกษุเสียเองด้วย เจ้าชายภัททิยะทรงอ้ำอึ้ง มิใช่ว่าพระองค์จะไม่ทรงรู้สึกเอนเอียงไปข้างพระพุทธเจ้าและโพธิมรรคก็หามิได้ แท้ที่จริงแล้ว พระองค์ทรงตั้งพระทัยลับๆที่จะออกบวชในภายหลัง แต่มิใช่ในขณะนี้ พระองค์ทรงตอบว่า อีกเจ็ดปี หม่อมฉันจะออกบวช รอให้ถึงวันนั้นก็แล้วกัน ตั้งเจ็ดปี ยาวนานเกินรอ ใครจะรู้ว่าหม่อมฉันจะมีอายุอยู่ถึงตอนนั้นหรือเปล่า เจ้าชายภัททิยะทรงพระสวน ท่านนี่ช่างมองโลกในแง่ร้ายอะไรอย่างนี้ แต่เอาละ ขอเวลาให้หม่อมฉันสักสามปี หม่อมฉันจะบวช สามปีก็ยังนานเกินไป เอาละ เอาละ เจ็ดเดือนก็แล้วกัน หม่อมฉันต้องใช้เวลาในการจัดการธุระทั้งภายในครอบครัว และมอบภารกิจการปกครองให้แก่ทายาท ทำไมนะ คนที่กำลังจะทิ้งเหย้าเรือนออกบวช ถึงต้องใช้เวลามากถึงขนาดนั้น ในการจัดการเรื่องต่างๆให้เรียบร้อย พระภิกษุย่อมสละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง อย่างอิสระเสรี เพื่อดำเนินไปตามหนทางแห่งอิสรภาพและการหลุดพ้น หากท่านใช้เวลามากเกินไป ท่านอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ ตกลง ตกลงสหาย ให้เวลาหม่อมฉันเจ็ดวัน แล้วหม่อมฉันจะร่วมทางกับท่าน ด้วยความปิติปราโมทย์ เจ้าชายอนุรุทธะเสด็จกลับไปแจ้งข่าวแก่พระมารดา พระนางไม่ทรงนึกฝันว่า ผู้ครองนครอย่างเจ้าชายภัททิยะจะทรงสละตำแหน่งหน้าที่อันทรงเกียรตินั้นอย่างง่ายดาย ทันใดนั้น พระนางก็ทรงรู้สึกถึงพลังแห่งวิมุตติมรรค และทรงรู้สึกในแง่ดีขึ้น ในการที่พระโอรสจะสละชีวิตครองเรือน